ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ รายการร้อยเรื่องราว ชาวนกเขานะครับ เดินทางกันไปแล้วนะครับ วันนี้จังหวัดพัทลุงนะครับที่มานกเขานะครับเพื่อทำรายการร้อยเรื่องราว ชาวนกเขาให้พี่น้องชาวนกเขาได้ชมได้ดูกันนะครับ เชิญชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
ดีครับ
รายการร้อยเรื่องราว ชาวนกเขานะครับก็เดินทางมาจังหวัดพัทลุงนะครับมา น้องบอยแล่มดินนะครับทิ้นนกดีตรงนี้นะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนกตัวดังมาหลายๆตัวนะครับ วันนี้ จะมา ตักใต้แล้วก็เยี่ยมชมนกแต่เดียวนะครับน้องบอย ชมนกมานานแล้วไหมน้องบอย
ก็ ไล่ปีแล้วเหมือนกันต้องยึด ไล่ปีเหมือนกันต้องยึดด้านเป็น10 ปีกันยึดไปนั่นนะ แต่เล่นมาตั้งแต่เด็กๆ
อายุเราได้ตอนนั้น
ประมาณป.5 ป.6
อ๋อ ไปโรงเรียนไม่ความว่าหลักนี้ไปต่อนก
<laughs>
<laughs> ตัวดังๆของน้องบอยนี่ที่ป้านบ้านมามีอะไรบ้างราคา
การคือจอมตับครับจอมตับ
สูง จอมทับนะจอมทับนี่นกตัวดี
ครับ ครับ
ตอนนี้ยายขายไปอยู่
ที่ ปั๊มบางแก้วใต้ครับ
บางแก้วได้น้องปั๊มนะอ๋อตอนนี้มาไม่พบ
ครับ ครับ ยายกลายเป็นเทว่านี่
ซึ่งนี่พอบ้านแม่บ้านนะ
ครับตัวปั้น
ตัวบันลักนี่ตัวไหนอ่ะ
คือใช่ล่มครับ
ตัวบันลักนะครับตัวนั้นนะ อ๋อ มันดีหรือตัวนี้ครับ
มันเล่นล่มมากนะครับ
ประเภท ก้นและลุ่มนะ
ครับ
ทำให้ นกป่าเอ็นเปล่าเกลื่อนไว้ สามารถลงเร็ว
นั่นแหละโกจริงเล่นแต่ว่าก็ให้หนองกุ้งไว้
อ๋อครับเล่นนกเขาเจิงทางรันน้องบอยนี่ร่วนมาก็ขอบเพื่อนนะครับป่าแบ่งกันไปเล่น ปกติอาชีพทำไรน้องบอยนี่
ตัดยางครับ
อ๋อ
ตัดยางอาชีพ
อย่างเมียแล้วไหม
อาชีพ นัวเมียดังอยู่
อ๋อ
นี่ครับเมีย
<laughs> อ๋อได้เมียกันเลยนี่ ได้เมียกันเลย
ขอดูหน้าหน่อยค่ะ
อ๋อนั่นแหละรอกิน
<laughs>
โอ้เล่นยางบัวดี
น้องบอยป้าชมโอพันลักนะครับตัวนี้ มันถือได้ตัวนี้
ใส่ลุ่มครับ
ถือไส้ลมนี่หมายความว่าเสียงผิวไปตามไส้ลมนะ
เที่ยงเดิน
เสียงเดินเสียงไร
ครับ
มาจากไหนกับไส้พันลักไส้พันลักนี่ได้มาจากไหนตัวนี้
ได้มาจาก ร่วมเติมมาจากบุญโจกทุกเอียด
อ๋อบุญโชคทุกเกียรตินี่
แต่ว่านอกมันเดิมที่มันเดิมที่มาจากก้องหลงหน้าตรง
หน้าตรง
ครับ
อ๋อไส้พัน คือว่าเก่งๆตัวนกมายาวนาน
ครับ
สร้างร่มนก มาเป็นเวลานานก็ได้ใต้พันเก่งๆมาตัวนี้ กับเสียงร้อยหมากตัวนี้เสียงปลายมันขึ้น
ครับ
โอ้
เสี
โหขึ้น
ยงขึ้นหาง
กับ ได้ยินชัดวันนี้ได้แรงก้าวไปถึงหัวใจ
ครับ
ครับนี่ตอนนี้พักอยู่
กับปากอยู่
นี่แม่มันแม่ไม่กว่าเมียมันนะ
กับเมียมัน
เมียมันแม่พันนี้จากไหนตัวนี้
กับ
ใต้
โกจิงเล่น
โอ้จิงเล่นนี่จิงเล่นนี่
ครับ จิงเล่นเนี่ยถือได้หนองก๊อต
แกก็น้องกดลำบำ
กับหนองก๊อตหนองก๊อต
อ๋อน้องกด
ครับ
นี่มันผลิตลูก ไอ้
ออกไปแล้ว
เก่งๆสร้างคนนั้น
กับออกไป ประมาณ5 6จุดเลย
ไปอยู่ทัวนะ
กับ
ครับน้องบอยนี่คนปักพวกมาร์กเพื่อนมาร์กนะครับเพื่อนมาร์กมาเองไปชายกันนะครับ
แบ่งไปเล่นกันนี่
ไปเล่นกัน
กับไม่จะว่าใกล้
ซึ่งในนู้ ไปเลย นี่ ก็เป็นการผสมระหว่าง
หนุกปลากับปลาลอย
ลูกปลาลอย
กับ
มาผสมกับแม่
นานาดี โกเกิดนานาดี
กูเกิดก้องระนาดีตัวดังก้องก็เดี๋ยวได้
กับ ก้องปีโรดกับ
โอ้วีรูด
ก้องจังโรดกับ
จังรูด จังรูดระนาดีนี่คนนี้เมียกูเกิดเลยนะ
กับ
โอ้เก่งเก่งเก่งนะครับนี่ตอนนี้ได้ลูกกี่ครกแล้ว
ยังไม่ได้กับเพิ่งก้าวเลย
พึ่งก้าว
กับเนี่ยเพิ่งใกล้ผมบอกใกล้เลย
มีคนจองแล้วไหมครกนี้
ไม่มีที่ครับยังไม่มีที่
อ๋อ ตามจองเดี๋ยวก่อน
<laughs>
<laughs> พิธีกร กับลูกแม่กูเกิดระนาดีผสมกับตัวผู้นี่คือ
กับ คือ
บ้ารอยแต่ว่าปั้นประสบการณ์การเป็นดอกโตมาแล้ว
กับปลาลอยเป็น กับ
หัวใจ
หัวใจคือลอยเลย
เกินร้อย
กับ
คู่มาร์ก ก้าวกูไม่นะครับกำลังใกล้ เมียระนาเด็กพอ เมียนี่กูเกิดระนาเด็กพอนี่ป้ารอยป้านกัน ต่อเป็นดอกต่อมาแล้วนะครับเราต้องตัดรอบหัวใจต้องตัดรอบว่าความนิ่งนะครับแล้วก็ ตัวนี้นิ่งมากเวลาต่อนะ
กับ
เสียงได้ยินจัด
กับ
เอาคูแข็งมา
กับเลยจะเลยจังแล้ว
อ๋อเลยมากเอาคูมากนี่ถือว่า
นับไม่ตกแล้ว
ป้านการตกตีมาชวกชน
กับ
หัวใจ
หัวใจนั่นคือลอยแน่
กับติดตามลูกมันนะครับว่าจะให้ผู้นานได้ดีแค่ไหนนะครับต่อไปนะครับของโกอีกราคา6 เดือนเดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่ว่าลูกที่ออกมาจะเป็นมันบือนี่คือ
มือปืนครับ
อันนี้มือปืนคือว่า
ป้องกันตัวว่าเจ้าของเลยนะ
ไส้ก็เรียกมือปืนนี่คือควักไงนะ
กับ
ควักเลยทำหน้าที่ควัก โอเคครับเดี๋ยวเดินชมลูกนกตานูลาว ทีนี้มีตามน้องบอยนะครับว่านี่เป็นลูกปฐมกองจุดไหนกับพอเมไหนที่เก็บไว้วันนี้ครับ
ลูกก้องจอบทับครับ
ทั้งหมดเลยแต่ว่าแม่นี่ตัวเดียวกันหรือว่าแม่หลายตัว
ครับ ในตัวเดียวกันครับ
นี่แม่เดียวพอเดียวก็จอมทัพปี
ครับ
ร่มไว้มากวันนี้แปลว่าต้องติดใจนัก
ครับอันนี้ชุดหลักเลย
ติดใจบ่บัน จุดรัก
ครับ
โอ
ชุดนี้ทำไว้เล่นโดยตรงเลย
้
เมียกับนกแล้วก็เล่นมากที่สุด
ทำไมเล่นเลยตรง <laughs> จุดนี้พิธีกรถามว่าคือรักกับเมียกับนกเขานี่รักไอ้นี่มากว่า
หลักเมีย
รัก
<laughs>
ยังอยู่ยังเล่นนกได้นาน
สรุปว่ายัง ไม่เท ยังเล่นนกเลย
ไม่อ่านเราว่ารักนกก็บอกว่าอาจจะตู้เหลือกนะครับตู้ปล่อยนกเม็ดครับ บ้านน้องบอยให้คำตอบนะครับ สุดยอดมากนะครับลูกก็ไอ้จอมทัพนี้พร้อมที่จะ เป็นนกฝึกในอนาคตนะครับ
งานหน้านี่
งานอนาคตนะครับ วันนี้มาไม่ทันได้เล่จอมทัพนะครับตัวดังเพราะว่าตู้เพื่อนมา แบงชิงไปเรียกว่าเลยนะครับเพื่อนมาเอาเรื่อยนะครับ โอเคนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับจากน้องบอยแลมดินนะครับวันนี้ว่าผมเองก็ SK Farm นะครับสมพงษ์ ทำรายการร้อยเรื่องราวชาวนกเขานะครับว่างๆก็ไปเที่ยวกบปะเปือนพุ่งกบปะเปือนไล่ๆที่ไล่ๆเองไล่ๆจังหวัดนะครับก็ เพื่อที่จะสร้างมิตรภาพในวงการนะครับก็วันนี้ ก็ จากน้องบอยแลมดินก็ให้ข้อมูลเรื่องราวคร่าวๆก็พอบาก็พอนะครับ อยากให้เล่นนกเขาในเชิงรังนั้นนะครับ
ครับ ครับ
มีมิตรภาพ
มิตรภาพครับ
สร้างมิตรภาพเล่นแล้วนุกเล่นแล้วแบ่งกันนะครับไม่เล่นในเชิงแข่งกันเล่นเชิงรังนั้นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
มิตรภาพ
นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยัน เมียว่าดีขันทีทีก็เข้าทาง